สวัสดีครับวันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับตัวมะเร็งนะครับซึ่งยังอยู่ใน หมวดหมู่ของการใช้นะครับพืชสมุนไพรกัญชากัญชงนะครับใน ที่ส่วนเกี่ยวข้องกับมะเร็งนะครับวันนี้เราจะมาโฟกัสกันในส่วนของนะครับ เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการศึกษาวิจัยนะครับว่าตัว สารไฟโตแคนนาบินอยด์เนี่ยนะครับในกัญชาเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะมีฤทธิ์นะครับหรือมีสรรพคุณนะครับในการช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งตับได้ นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูว่า จากการที่มีการรวบรวมการศึกษาวิจัยนะครับจากอดีตจนถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตัวสารไฟโตแคนนาบินอยด์นะครับโดยเฉพาะตัวสาร CBD นะครับที่มีบทบาทที่นะครับเราคาดกันว่านะครับมันจะมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาไปเป็นยานะครับที่มีการใช้ เทียบเท่ากับยาเคมีนะครับหรือยาแผนปัจจุบันนะครับ ในหลายๆกรณีนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ในประเด็นของมะเร็งนะครับเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าในเรื่องของมะเร็งเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมียาใหม่ๆออกมาตลอดนะครับแต่ เรายังไม่สามารถเข้าใกล้เคียงนะครับในเรื่องของการรักษา นะครับได้อย่างพึงพอใจนะครับพูดง่ายๆก็คือว่า ก็มีทั้งหายและก็ไม่หายและที่สำคัญก็คือนอกจากตัวยานะครับยังไม่สามารถการันตีนะครับผลในการรักษาได้แล้วเนี่ยผลข้างเคียงจากการใช้ยานะครับซึ่งส่งผลกระทบนะครับรวมถึงส่งผลร้ายแรงนะครับต่อ เขาเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการเจ็บป่วยอื่นๆหรือนำไปสู่การเสียชีวิตนะครับจากการที่ได้รับผลกระทบจากยานั้นก็มีมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้น แนวทางการรักษานะครับหรือแนวทางการค้นหาสารใหม่ๆนะครับจึงนะครับ มีอยู่ตลอดเวลานะครับประกอบกับปัจจุบันนี้นะครับกัญชานะครับหรือสารไฟโตแคนนาบินอยด์ในพืชกัญชากัญชงเนี่ย ในประเทศไทยรวมถึงในต่างประเทศเนี่ยนะครับ เริ่มได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นว่ามันมีสรรพคุณทางยา ครับขึ้นอยู่ว่าเราจะนำมันมาใช้ยังไงเพื่อพัฒนาไปเป็นยานะครับเหมือนที่เราเอานะครับมอร์ฟีนนะครับจากฝิ่นซึ่งแน่นอนว่า ถ้าใช้ฝิ่นเนี่ยมันก็คือยาเสพติดใช่ไหมครับถ้าเราใช้ทั้งหมดเนี่ย มันจะก่อให้เกิดอันตรายได้แต่ถ้าเราสกัดเอามานะครับแล้วมาเป็นยาแค่มอร์ฟีนหรือยาในกลุ่มแก้ปวดเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะช่วยได้กัญชาก็เหมือนกันนะครับหรือกัญชงก็เหมือนกันนะครับเราสามารถสกัดเอานะครับสารที่สำคัญโดยเฉพาะสาร CBD นะครับซึ่ง มันไม่ได้มีผล กระทบในแง่ของการทำให้เคิร์ฟทำให้เมาอะไรพวกนี้ครับ จึงค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าองค์ประกอบของมันค่อนข้างที่จะ เหมาะสมนะครับในการที่จะนำมาพัฒนาต่อยอดรวมถึงการศึกษาวิจัยต่างๆก็เริ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เรามาว่ากันในเรื่องของมะเร็งตับนะครับมะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งที่ เขาเรียกว่าเป็นมะเร็งระดับต้นๆที่ประชากรทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยพบมาก นะครับแล้วก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ โดยเฉพาะ ในผู้ชายนะครับประกอบกับพฤติกรรมอย่างเช่นการดื่มเหล้านะครับการดื่มแอลกอฮอล์การดื่มเบียร์อะไรพวกนี้นะครับมันส่งผลนะครับหรือเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การเกิดมะเร็งตับได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการรักษาปัจจุบันนะครับก็ยังไม่ได้ใช่การรักษาที่การันตีนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ยาเคมีบำบัดการฉายแสงหรือการผ่าตัดออกก็ตามทีนะครับ นั้นแนวทางการรักษานะครับ หรือค้นหาวิธีการใหม่ๆก็ยังมีเพิ่มมายิ่งขึ้นวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าบทบาทของตัว CBD นะครับที่อยู่ในกัญชาหรือกัญชง มันจะมาช่วยในเรื่องของมะเร็งตับยังไงนะวันนี้เรามาโฟกัสในเรื่องของการป้องกันมะเร็งตับนะครับ ซึ่งนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้าเราสามารถป้องกันหรือชะลอการเกิดมะเร็งได้มันก็ยิ่ง ดีกว่าการปล่อยให้เป็นมะเร็งแล้วทำการรักษาเพราะอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าการรักษาเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จ 100% และที่สำคัญค่าใช้จ่ายสูงมีผลข้างเคียงเยอะนะครับดังนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถที่จะใช้ สารสกัดหรือสารที่อยู่ในสมุนไพรธรรมชาติที่เราสามารถเข้าถึงได้นะครับ แล้วนำมาหรือ รู้ว่าจะใช้มันยังไงนะเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับในแง่ของการ ดูแลสุขภาพหรือป้องกันสุขภาพ ในประเด็นของสาร CBD ที่อยู่ในพืชกัญชากัญชงกับการป้องกันมะเร็งตับก็เช่นกันนะครับทีนี้นะครับจากการศึกษาวิจัยนะครับเราพบว่าสาร CBD นะครับ ที่พบในกัญชาหรือกัญชงนะครับถ้าเป็นตามกฎหมายก็คือน่าจะพบในกัญชงเยอะมากกว่านะเพราะกัญชามันก็จะไปในเรื่องของค่าสาร THC นะครับแต่ทีนี้ ไม่ว่าจะเป็น CBD จากกัญชาหรือกัญชงมันก็คือ CBD ตัวเดียวกันนะดังนั้น ถ้าใครสามารถหากัญชาหา CBD จากกัญชงได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันก็จะ มีสาร CBD ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า หรือใครจะสามารถที่จะสกัดนะครับจากสาร จากพืชกัญชาก็ได้หรือใครนะครับร่างกายไม่ได้มีผลกระทบต่อสาร THC มากการใช้สาร CBD ที่มาจากกัญชานะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามันมีผลยังไงนะครับผมก็จะพยายามอธิบายให้มีคำเข้าใจง่ายนะครับถ้าใครมีคำถามหรืออะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ในช่องทางที่ท่านเห็น วิดีโอนี้นะครับซึ่งช่องหลักผมก็จะอยู่ใน YouTube นะครับผม CBD นะครับสามารถที่จะช่วยนะครับ ลดการอักเสบได้นะครับเราพบว่าการอักเสบอย่างเรื้อรังนะครับต่อเนื่องนานๆเนี่ยนะครับ ที นะครับ การอักเสบนะครับแบบเรื้อรังนะครับต่อเนื่องนานๆเนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่การที่เซลล์ตับไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะครับและที่สำคัญนะครับเมื่อมันเกิดการอักเสบซ้ำๆนะครับการจะทำให้เกิดการแบ่งเซลล์เนี่ยมันมีความผิดปกตินะครับแล้วก็จะนำไปสู่การเกิดเซลล์ เนื้อร้ายหรือเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับสาร CBD นะครับมันมีสรรพคุณในเรื่องของการต้านการอักเสบอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าโดยเฉพาะเรื่องของการอักเสบที่มีการใช้อยู่ณปัจจุบันอย่างเช่นการ อักเสบการปวดนะครับปวดเข่าปวดกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะครับดังนั้นนะครับ CBD นะครับกับการป้องกันการเกิดการอักเสบจึงมีสรรพคุณแล้วก็มีการรายงานการศึกษาวิจัยว่ามันมีส่วนที่สามารถที่ยับยั้งการอักเสบได้นะครับ CBD กับการป้องกันสารอนุมูลอิสระแน่นอนนะครับในเซลล์ของร่างกายรวมถึงเซลล์ตับในทุกๆเวลานะครับมันก็จะมีการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะมีการขับของเสียหรือของเสียเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาในร่างกายนะครับเราเข้าใจง่ายๆก็คือว่ามันก็คือสารอนุมูลอิสระเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถจำกัด หรือควบคุมสารที่ของเสียเหล่านี้ได้นะครับมันก็จะไปทำร้ายเซลล์นะพูดง่ายๆอารมณ์ง่ายๆก็เหมือน ถ้าเราขับรถแล้วรถควันดำใช่ไหมครับถ้าเราไม่สามารถไปจัดการหรือไปควบคุมควันดำที่ เกิดขึ้นมันก็ทำลายสภาพแวดล้อมทำลายสิ่งมีชีวิตหรือถ้าคนเราสูดเข้าไปก็เกิดอันตรายเซลล์ก็เหมือนกันนะครับเมื่อเซลล์มีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นถ้าไม่สามารถควบคุมหรือจำกัดขอบเขตมันได้หรือกำจัดมันไปได้ อนุมูลอิสระพวกนั้นก็จะกลับมาเล่นงานเซลล์ตับนะครับก็ทำให้เกิดการเสียหายนะครับแล้วก็นำไปสู่การเกิดเซลล์มะเร็งได้นะครับซึ่งสาร CBD สามารถที่จะมีสรรพคุณตรงนี้นะครับ สาร CBD นะครับมีสรรพคุณนะครับในเรื่องของการนะครับ ยับยั้งนะครับการเพิ่มจำนวนของเซลล์นะครับแล้วก็ทำให้เซลล์เกิดการตายมากยิ่งขึ้นนะครับเซลล์มะเร็งเนี่ยเวลามันแบ่งตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ย ในประเด็นหลักของมันคือการแบ่งตัวที่มันไม่สามารถควบคุมได้ มันก็จะเพิ่มจำนวนตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะ ประกอบกันกับถ้ากระบวนการที่ไปควบคุมยับยั้งหรือการทำให้ตายของเซลล์เนี่ยที่มีการเข้ารหัสหรือเข้าโปรแกรมไว้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำงานได้นะมันก็จะเป็นผลอะไรครับมันก็จะทำให้เซลล์มะเร็งมันเพิ่มจำนวนขึ้นได้อย่างไม่มีขีดจำกัดดังนั้น CBD เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปควบคุม การเพิ่มจำนวน แล้วก็ไปกระตุ้นโปรแกรมที่ปกติที่จะต้องกำจัดเซลล์เนี่ย ให้ตายมากยิ่งขึ้นสรุปแล้วก็คือ CBD ควบคุมการแบ่งเซลล์ของมะเร็งและทำให้เซลล์มะเร็งตายมากยิ่งขึ้น จึงสามารถที่จะลดนะครับหรือป้องกันการเกิดขึ้นของเซลล์มะเร็งที่ตับได้นะครับ อีกกลไกหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า CBD เนี่ยสามารถที่จะยับยั้งการสร้างเส้นเลือดนะครับปกติแล้วมะเร็งเนี่ยมันก็จะดูดอาหารจากเซลล์ปกติโดยผ่านท่อลำเลียงที่เรียกว่าเส้นเลือดนะครับเมื่อมันมีจำนวนมากยิ่งขึ้นเนี่ยแน่นอนนะครับมันจะสร้างเส้นเลือดของมันเองหรือสร้างท่อลำเลียงอาหารของมันเอง ตราบใดก็ตามที่มันสร้างเส้นเลือดของมันไม่ได้นะ อาหารที่จะไปเลี้ยงพวกมันก็จะน้อยลงนะครับหรือถ้าสร้างไม่ได้เลยเนี่ยเขาค่อยๆเส้นเลือดค่อยๆท่อลำเลียงเหล่านี้ค่อยๆหายไปหรือค่อยๆถูกทำลายไปนะครับมันก็เปรียบเสมือนว่ากองกำลังทหารไม่มี อาหาร กองกำลังทหารไม่มีอาหารส่งเข้าไปบำรุงครับก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปซึ่ง CBD นะครับเราพบว่ามันมีบทบาทตรงนี้นะมันสามารถเข้าไปยับยั้งไม่ให้เซลล์ตับสามารถสร้าง เส้นเลือดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะนำอาหารจากเซลล์ปกติหรือจะไปแย่งอาหารจากเซลล์ปกติมาหล่อเลี้ยงพวกมันได้ นะครับ อีกกลไกหนึ่งนะครับก็คือว่า CBD เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ที่นะครับตอบสนองต่อเซลล์มะเร็งเนี่ยมีศักยภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนนะครับปกติแล้วระบบภูมิคุ้มกันก็จะทำลายเซลล์แปลกปลอมเซลล์มะเร็งแต่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นในเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ย ความสามารถของเซลล์มะเร็งเนี่ยมันสามารถที่จะอะไรครับ มันสามารถที่จะหลบซ่อนหลีกเลี่ยงนะครับต่อต้าน การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้พูดง่ายๆคือมัน ฉลาดขึ้นนะครับมัน รู้ว่ามันจะหลบไม่ให้ระบบภูมิคุ้มกันตรวจมันเจอยังไงแล้วก็ทำลายมันยังไง และแม้ ในหลายๆครั้งมันเกิดการต่อต้านเซลล์ภูมิคุ้มกัน ทีนี้ CBD นะครับเราพบว่ามันสามารถที่จะไปทำให้นะครับ ตัวเซลล์ภูมิคุ้มกันอย่างเช่น natural killer cell นะครับ พวกนี้นะครับมันสามารถที่จะจดจำหน้าตาของเซลล์มะเร็งได้มากขึ้น ว่าหน้าตาแบบนี้คือเซลล์มะเร็งและที่สำคัญคือมันสามารถที่จะ ส่ง เซลล์ ในระบบภูมิคุ้มกันเข้าไปทำลายได้เจาะจงมากยิ่งขึ้นพูดง่ายๆก็คือว่า CBD ทำให้นะครับระบบภูมิคุ้มกันตรวจพบ นะครับตรวจพบเซลล์มะเร็งได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญคือสามารถที่จะจัดการ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับอย่างนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรา เห็นว่า จากการศึกษาวิจัยเนี่ยเราก็จะค้นพบว่า ศักยภาพของสาร CBD ที่จะพัฒนามาเป็น ยาหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพในเชิงของการเกิดในเชิงของการป้องกันเซลล์มะเร็งที่จะเกิดขึ้นที่ตับเนี่ยมันก็มีโอกาสแล้วก็มีทิศทาง ที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราเห็นถึงศักยภาพของมันตามกลไกต่างๆที่เรามีการศึกษาวิจัยค้นพบ นะครับซึ่งณที่นี้นะครับ จากการศึกษาวิจัยนะครับเราก็ยังพบว่านะครับสาร CBD นะครับมีอะไรครับมีศักยภาพในการเสริมฤทธิ์ในการรักษาแบบแผนปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ให้ยาเคมีบำบัด การฉายแสงหรือแม้กระทั่งการผ่าตัด มันเพิ่มยังไงเราพบว่านะครับ ตัว CBD เนี่ยมันทำให้การรักษาร่วมกันกับวิธีอื่นเนี่ยทำให้เซลล์มะเร็งมันมีความไวต่อยามากยิ่งขึ้นนะครับหรือไวต่อการฉายแสงมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญเรายังพบว่านะครับตัวสาร CBD เนี่ยทำให้นะครับหรือมีส่วนช่วยลดอาการแทรกซ้อนหรืออาการข้างเคียงจากการใช้ยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียนะครับพูดได้ง่ายก็คือว่า ถ้า เราใช้ CBD นะครับ ร่วมกันกับ นะครับ การรักษาอื่นๆนะครับจะทำให้ผลของการรักษานี้มีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นในกรณีที่ร่วมใช้ในการรักษา นะฉะนั้นศักยภาพตรงนี้มันก็เลยทำให้นะครับมีการพูดคุยนะครับแล้วก็มีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่านอกจากสาร CBD นะครับในพืชของกัญชากัญชงจะนำหรือมีโอกาสที่จะนำมาใช้ในเชิงของการป้องกันการเกิดขึ้นของมะเร็งตับ นะครับยังสามารถที่จะใช้ในการร่วมนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีมะเร็งตับเกิดขึ้นแล้วที่กำลังรักษาด้วยวิธีการอื่นๆอยู่เพื่อเพิ่มผลและก็ประสิทธิภาพของการรักษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมกล่าวมานะครับก็จะเห็นว่า CBD นะครับสามารถที่จะนะครับมีโอกาสที่จะพัฒนามาเป็น สารหรือยาหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพที่สามารถใช้ดูแลสุขภาพของตับได้นะไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการป้องกันหรือเชิงการรักษา นะครับเพราะจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับเราพบว่าศักยภาพมันมีและมันมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนในรายละเอียดนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับในหนังสือ 82 กระบวนท่ากัญชากัญชงฆ่ามะเร็งได้นะครับซึ่งในหนังสือผมพิมพ์สีนะครับจำนวน 612 หน้านะครับในราคา 999 บาทราคานี้นะครับทุกท่านก็จะได้เข้าไปในห้องเรียนออนไลน์ที่ผมจะอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับซึ่งก็อยู่ในระหว่างช่วงปรับปรุงห้องเรียนนะครับ ก็จะทำให้ทุกท่านได้ข้อมูลที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็ ฝาก ครับสนับสนุนนะครับเพื่อให้ผมสามารถที่จะทำโปรเจกต์นี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่วยให้ทุกท่านได้มีความรู้มีข้อมูลในการนำไปดูแลสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ส่งต่อข้อมูลนะครับในช่องทางที่ท่านเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้กระจายออกไปเยอะๆด้วยนะครับรวมถึง กด subscribe ในคลิปของ Facebook ผมด้วยนะครับในคลิปของ YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ